ที่จังหวัดเชียงรายขึ้นเป็นเหนือสุดกันบ้างค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนค่ะ ท่านได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายนะคะ ติดตามโครงการของการส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์ แล้วก็เกษตรปลอดภัยด้วยค่ะ
ทางด้านของนายจิรชัยมูลทองโรยคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนำทีมสภาวุฒิสภาลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์จังหวัดเชียงรายค่ะณศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยพ่อบ้านกล้วยหมู่ที่ 3 ตำบลเจริญเมืองอำเภอพานซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะโดยพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีก็ได้ทำการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรไร้สารค่ะได้ทำการผลิตข้าวอินทรีย์และได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตสินค้าเกษตรกรนะคะ ในพื้นที่เพื่อเปิดความรู้ให้กับชุมชนเกี่ยวกับการทำนาอินทรีย์ทำปุ๋ยอินทรีย์การเพาะกล้ารวมไปถึงการทำนาโยนค่ะเพื่อการดูแลป้องกันกำจัดศัตรูพืชและการแปรรูปนั่นเองค่ะ
ได้เข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็ส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์1นะคะ อินทรีย์1ล้านไร่ค่ะเมื่อปี 2560 ที่ผ่านมาโดยมีสมาชิก 30 รายนะคะจำนวนพื้นที่เนี่ยถึง 264 ไร่ด้วยกันนะคะได้มีการปลูกข้าวหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวพันธุ์กข6นะคะข้าวพันธุ์กข15หรือจะเป็นพันธุ์ขาวดอกมะลิ105ค่ะกข10นะคะแล้วก็สันป่าตอง1รวมถึงหอมนิลแล้วก็ข้าวเหนียวเขี้ยวงูด้วยนะคะผลผลิตต่างๆที่จะเป็นผลผลิตที่เป็นข้าวอินทรีย์มีทั้งหมด158 ตันค่ะถือเป็นแหล่งเรียนรู้การทำนาข้าวอินทรีย์แบบครบวงจรแล้วก็เป็นจุดเชื่อมโยงของเครือข่ายตลาดข้าวอินทรีย์นะคะได้สอดคล้องกับนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีในด้านความสามารถของการแข่งขันด้วยค่ะและในการนี้นะคะเกษตรกรก็ได้เสนอปัญหาด้านตลาดข้าวอินทรีย์ในประเทศไทยที่ยังไม่กว้างขวางพอนะคะผลกำไรก็น้อยนะคะทำให้ขาดแคลนแรงจูงใจในการปลูกข้าวค่ะปัญหาเรื่องน้ำด้วยรวมถึงโรงสีนะคะโดยเฉพาะโรงสีข้าวอินทรีย์เนี่ยเพื่อให้ได้มาตรฐานข้าวอินทรีย์ซึ่งคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาจะได้นำไปพิจารณาค่ะเพื่อกลั่นกรองข้อกฎหมายให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนนะคะตามอำนาจของวุฒิสภาต่อไปด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่าการปลูกข้าวอินทรีย์เนี่ยคุณพรณชาคะนอกจากจะเป็นการปลูกและที่เป็นข้าวปลอดภัยปลอดสารเคมีนะคะพี่น้องชาวเกษตรกรด้วยค่ะคุณพรณชาก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยเพราะว่าไม่ได้ใช้ สารเคมีอะไรใดๆเลยก็ไม่ต้องสูดเข้าไปในร่างกายด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญนอกจากข้าวจะปลอดภัยแล้วตัวเกษตรกรเองก็ปลอดภัยผู้บริโภคเองก็ปลอดภัยเช่นกันค่ะ